สวัสดีจ้า ชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภ ดวงรายเดือนมิถุนายน 2567 สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน พลังงานไพ่สัญลักษณ์ของไพ่ 9 ไม้เท้า The Death และสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ The Emperor ความหมายไพ่ส่วนใหญ่เหนื่อยท้อ เบื่อหน่ายสิ้นหวัง รู้สึกท้อแท้กับชีวิต รู้สึกเหนื่อย รู้สึกหมดไฟหมดพลัง อาจารย์รู้สึกว่าถ้าอยู่อย่างสิ้นหวังแบบนี้ไม่ดีแน่นอน อะไรที่มันอยู่ที่เดิม <coughs> แล้วมันไม่ดี ไม่ต้องไปบ่น คนราศีพฤษภไม่ต้องไปบ่นอะไรแล้วค่ะ งานไม่ดีเปลี่ยนงาน ทำมา10 ปีไม่มีความสุข ไม่มีความเจริญก้าวหน้ารู้สึกเหนื่อยท้อหมดไฟ หางานใหม่ ธุรกิจกิจการร้านนี้อยู่มา10 ปี ทำมา10 ปีเหนื่อยจะตายห่าไม่รวยสักที เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นไหม ต่างประเทศโดดเด่น ราชการโดดเด่น การแพทย์การสาธารณสุขโดดเด่น อาชีพที่เกี่ยวกับการขายประกันหรืออะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพโดดเด่นทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องบางเรื่องเราเองต้องกล้าที่จะออกจากอะไรเดิมๆ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ เห็นไหม ไม่ต้องรอให้ใครมาสั่ง ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าตรงนี้ไม่ดี ทำแล้วไม่มีความสุขเลิกบ่น คนที่บ่นเนี่ยมันจะทำให้คนเป็นคนที่เสียสุขภาพจิต บ่นแล้วไม่พัฒนา บ่นแล้วไม่กล้าตัดสินใจ บ่นแล้วไม่เปลี่ยนแปลง คุณไปบ่นให้กับคน100คนฟังก็ไม่มีใครรับฟัง เพราะฉะนั้นเปลี่ยนงานได้ ย้ายงานได้ ย้ายประเทศได้ หรือธุรกิจกิจการทำเลตรงนี้ไม่ดีก็ย้ายที่ใหม่ เพราะฉะนั้น The Death คือการจบ การเคลียร์ การสะสางแล้วเริ่มต้นใหม่ ยมทูตเทพแห่งความตาย พระสังฆราชไถ่ชีวิตได้ พระอาทิตย์รุ่งเช้ากำลังจะฟ้าสว่างเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นให้โอกาสตัวเองนะ ส่วนเรื่องของสุขภาพ อาจารย์ห่วงเรื่องเนื้องอก หรือซีสต์ หรือความเครียด ไมเกรน เส้นเลือดในสมอง รวมไปถึงภาวะเหนื่อยกายเหนื่อยใจ ช่วงนี้นะ ไม่ได้เป็นหมอดูอย่างเดียวนะคะ เป็นตัวแทนวางแผนชีวิตด้วย ใครอยากวางแผนเรื่องสุขภาพ ใครอยากวางแผนการเงินก็ทักได้ เดี๋ยวจะออกแบบให้ฟรีนะ ปรึกษาได้ทุกเรื่องดูดวงก็ได้นะ สุขภาพระวังเพราะว่าหนักสุดจะเป็นเรื่องของการผ่าตัด นี่คือสิ่งที่อาจารย์เป็นห่วง แต่ก็ยังมีทุกขลาภนะ มีเรื่องของเงินเคลมประกัน เงินเยียวยา เงินชดเชย แต่มันเป็นทุกขลาภไง มันต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัว มันต้องมีเรื่องนั่นเรื่องนี้ มันถึงได้เงิน หรือไพ่ The Death เนี่ย ความเป็นความตาย มีคนตายได้มรดก หรือคนตายให้โชคให้ลาภใครมีเลขใบนัดเลขบัตรคิว ต้องไปพบแพทย์ไปตรวจไปโรงพยาบาลเลขใบนัดเลขบัตรคิวนั่นแหละ ให้โชคให้ลาภช่วงนี้เสริมดวงนะ ไปโรงพยาบาลทำบุญลงศพก็ได้ บริจาคเลือดบริจาคโลหิตก็ได้ หรือหยอดตู้นะ โรงพยาบาลเนี่ยตู้เยอะนะ อยากได้ตู้ไหนพอใจจะทำอะไรส่งอาพาธก็ทำได้แก้กรรม เอาตัวเองไปที่โรงพยาบาลเป็นการแก้เคล็ดสำหรับเรื่องการเงินยังถือว่าเคลียร์อะไรเก่าๆได้ ใครกลัวไม่ทันใช้หนี้มีเงินมาทันใช้หนี้นะ แต่อย่าใช้เงินเกินตัวเกินกำลังนะ ยังหมุนได้ยังหมุนคล่องยังถือว่าดีอยู่นะ ใครที่ไม่มีโชคมีลาภการเงินแย่ถดถอย เหนื่อยท้อนี่ค่ะ พระศิวลี พระอุปคุตค่ะ พระสังกัจจายค่ะ โชคลาภเรื่องเงินเรื่องงาน โอกาสที่เกี่ยวกับงานใหม่ เจ้านาย ผู้คน ขอให้ได้มีโชคลาภเรื่องงาน ขอให้มีโชคมีลาภเรื่องเงิน ขอให้มีโชคมีลาภเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอย่างเงี้ย สามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภ ชุดนี้มี 3 องค์นะ 239 บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทาง เพราะว่าช่วงนี้อาจารย์เห็นไพ่เงินมันไม่ขึ้นเลยอะแล้วเห็นพลังงานเหนื่อย มันไม่อยากทำมาหากิน มันท้อ มันแท้ มันหมดอะไรตายอยากนี่ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระอรหันต์เนี่ยเป็นที่พึ่งทางใจนะ แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่ความศรัทธา ก็ขอให้มีบุญสัมพันธ์ก็แล้วกัน เผื่อบางคนอยากได้เป็นที่พึ่งนะ ส่วนเรื่องของความรัก คนโสดเนี่ยไม่ห่วง ถ้ามันเหนื่อยใจเบื่ออาจารย์หนูไม่อยากมีความรัก หนูไม่อยากมีแฟนแล้ว ก็อยู่คนเดียวสบายใจ กินเที่ยวหาความสุข เอาตัวเองออกไปจากสถานที่เดิมๆ สภาพแวดล้อมเดิมๆ ใช้ชีวิตให้มันลันลา เคลียร์ใจให้จบเป็นศูนย์ ไม่มีใครก็ถือว่าดี แต่ถ้าใครจะเปิดใจอาจจะมีต่างชาติต่างภาษาเข้ามา คนพฤษภอาจจะได้พ่อม่ายแม่ม่ายคนมีตำหนิ แต่ดวงดีตรงที่ว่ามีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะ คนมีคู่เนี่ยจะเป็นจะตาย ถ้าไม่ไหวก็จบ The Death คือการหย่าร้าง คือการเลิกรา คุณไม่ต้องมาบ่นด้วยเรื่องเดิมๆบอกไปแล้ว ถ้ามันไปต่อไม่ได้ ถ้ามันไม่ไหวอย่าฝืน กล้าที่จะตัดสินใจ เลิกคือเลิก จบคือจบแค่นั้น อย่าร่ำรีร่ำไรนะคะ ส่วนเรื่องของการทำบุญอีกเรื่องหนึ่งที่อาจารย์จะบอกบุญ 8-9 มิถุนาอาจารย์จะบวชนาคหมู่ที่วัดบ้านเกิด วัดหนองอ้อ ตำบลชุมแสงสงคราม อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก นาคกำพร้านาคยากจนบวชฟรี สำหรับอาจารย์ร่วมเป็นเจ้าภาพ 2 รูปนะ ใครจะสมทบทุนทักแชท TikTok มาได้ ใครอยากได้3พระอรหันต์ ใครอยากดูดวงก็ทักแชทมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ